อันยองเสียวไปส่ันนี้เลยนะเรียร้อยนะครับดเกมนี้เรามาแข่งหนึ่งๆฟิโอราครับในทัวร์การแข่งขันของเหลียวเเจนออฟฟิเชียลเนาะใ e ดิคอร์นะครับนะครับผมของไทยแลนด์นะครับอาเจอฟิโอรานะครับผม เิวลาีกันนะครับผมวีนิ่งฟิโร่า,เ,าเขาจะเล่นเป็นแนวแบบฟาร์มไม่เล่นดวดกันหรอกไเป็นไรเราจะดวดเขาไงคือการที่เอาชนะได้คือหนึ่งคิวหรือร้อยเซหรือว่าป้อมแตกนะครับใครทำได้ก่อนก็คือชนะเลยสามารถรีคอร์กับบ้านก็ได้แล้วก็ต้องอยู่ที่เลนกลางเท่านั้นห้ามฟาร์มเลนอื่นห้ามฟาร์มสัตว์ป่าด้วยนะครับ รสเย็ดหนึ่งป้อมหรือหนึ่งคิวอเน่นะหน่อยนี้เปิดฟังเพลงด้วยเพลงอะไรวะอ๋อโอเค Yeah. It is. There it will feel like, and right now the seal night in my windpipe. Seal fight that I can't find. That the long, long feel, find a way that I'm in fight. I'm the love under my head. I'm trying to think the love will not suffer. I suffocate, and I fall, but the child to just set taste You fucking hate me and I love you Where you going and leaving you No you ain't come back You're gonna right back here we go again It's going good, going great I'm Superman with the fins and that The lands and the sand and awful, that doesn't the sunset That dude, I don't even really know his name My lay here They so slow again I can't do my own swing Burn That's alright เ e รา e ฉันรักวิ t ีที่แค่จะไม a ยอม n ล่อย Cry Cry because the way ท e แอ่เล่นต่อเลยในในเล,เล,เล,เลนนี้นี่เองเข้าใจละมาดิฉันร o m สมัติเป็นเบีย โอ้ลิฟท์มาก่อนเหรอหง่ายดียงเงี้ยอืมยากวะ เด็ดชาติทอริเซ่เดนจินาเชลและสิโนนเชนโดเกะบัดยูไลกิวัตเทลีเพื่อจะเป็นตะเกตาวาดะคอร์ดเวนดาไพน์วัชเมเปอร์หุบกระโดดอีเดะ

เ oh อเดี๋ยวไปดูกนนนต่างตัวเดียวเสแล้ลออเหมือนกันเลย,ยเ๋ยวนะเดี๋ยวหลอกขวดยาไปเถอะเกไม่ขวดยาป่ะได้เปียบคนระับ าทีนี้เรนนี้แล้วเ็จะเสียเปรียบลงเวลเวลเวบหนึ่งเี๋ยจะไปหาโอ้ยยัง กลับบ้านกันวะเดีย yeah. ตึงไรเปล่ามาไม่กลับดียับดิอืม <c oughs> ไอ้นิดเดียวแม่งเลยเ yeah. ดี๋ยดันไป ี๋ยวได้จบเกมแล้วที่รีพอร์ตปะอ,อืมเปิใช้สติยังไงเวลาเพิ่มนั่นอะไรมันเงี้ยนตามอ่ะอ๋อยังไง Ok Hotei Vậy đấy mèo à Ê <laughs> Ok chị chị <laughs> <laughs> Mẹ <Man>, đi đều Chị chứ, phải nộp phân อะไรต่อดีวะไม่มาอรไหน่อยเหรอเนาะเจนับผมมีมารมมออยู่บมหลังเจนนะครับ